วันนี้ยายก็พาเพื่อนๆมาชื่นชมความสวยความงามดอกดาวกระจายนะคะ เพื่อนๆหนึ่งนาทีกับดอกดาวกระจายสวยบานสะพรั่งให้เราได้ชื่นชมกันนะคะ เพื่อนๆชมภาพชมบรรยากาศของดอกไม้หลากหลายสีสันสวยงดงามไหมคะเพื่อนๆดูค่ะสวยมากมายเลย ยายชื่นชมดอกไม้ยายเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบใกล้ชิดกับดอกไม้ดาวกระจายหลากหลายสีสันนะคะหนึ่งนาทีค่ะเพื่อนๆ ชื่นชมดอกไม้กันค่ะ สวยไหมคะดูภาพดูบรรยากาศของดอกไม้ต้นไม้ใบไม้นะคะยายเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆได้ชื่นชมไปด้วยกันกับดอกไม้ดาวกระจายค่ะเพื่อนๆหลากหลายสีสีสวยมากใช่ไหมคะเพื่อนๆดูนะคะ ชอบสีไหนคะ ต้นไม้สวยไหมคะเพื่อนๆถ้าสวยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ส่งดาวให้ยายเป็นการสนับสนุนก็ได้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญสมหวังเฮงๆปังๆ